สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนครับผมกลับมาพ้อกันอีกแล้วครับครับผมว่าน้อยนะครับทางช่องอาหารการกินฮ้อครับผม ครับพี่น้องวันนี้มาพ้อกันที่กะมีเมนูมานำเสนอครับ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดส้มปลาจ่อมครับพี่น้องนะครับส้มปลาน้อยบ้านเฮาปลาซิวแก้วนะครับ ส้มปลาจ่อมเนาะนะครับ เอาพี่น้องเฮาไปเบิ่งวัตถุดิบก่อนเนาะพี่น้อง ไปกันครับผม นี่ครับผมวัตถุดิบหลักครับปลาซิวแก้วครับผม นะครับ ปลาซิวแก้วครับ ต่อไปกะนี่ครับน้ำข้าวมาครับผม น้ำแช่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็สิมีกระเทียมครับผมกระเทียม เทียม ตามเรียบร้อยประมาณหัวหนึ่งครับกระเทียมใหญ่นะครับ ประมาณ สิบกว่ากีบเกือบยี่สิบแล้วครับผม นะครับ อันนี้เกลือครับเกลือเกลือหนึ่งช้อนพูนครับผม อันนี้ปลาซิวประมาณห้าขีดนะครับพี่น้อง นะครับ ห้าขีดเกลือกับประมาณหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนกุก ช้อนบัวปาดหนาหรือหนึ่งช้อนซดแกงเท่านี้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ผงชูรสครับผม หนึ่งช้อนชาครับพูนๆครับผม อันนี้กันครับน้ำตาลทรายขาวครับหนึ่งช้อนชาพูนๆครับ แล้วก็นี่ครับอันนี้ก็ข้าวข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวหนึ่งสุกไปแช่น้ำมาแล้วพี่น้อง นะครับประมาณกำปั้นเล็กน้อยเกิดใหม่เนี่ยครับผม ครับ ครับมีซ้ำนี่ครับผม วัตถุดิบครับ อันนี้อันนี้คือเฮาสิเฮ็ดก่อนนะครับคั่นคั่นส้มก่อน คือแบบ เฮ็ดให้ให้มันอันนี้ก่อนส่วนขั้นตอนการแปลงก่อนสิกินนี่เฮาสิกินเฮาจั่งไปแปลงมันนะครับจั่งไป ใส่ข้าวคั่วใส่ เขือคืนใส่หยัง บักข่าตะไคร้บ่นะครับนั่นล่ะก่อนสิกินนะครับแล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับผมอันนี้เฮาสิเฮ็ดให้มันส้มก่อนนะครับ เอาพี่น้องเฮาไปเริ่มเฮ็ดเลยพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องขั้นตอนแรกก็คือเก่าครับสูตรผมครับเฮ็ดส้มปลากะเนี่ยครับ ปลาลงแช่น้ำเข้ามาก่อนครับผม นะครับ ให้มันตัดข้าวเนาะ ตัดข้าวตัดนี่ไป แช่ไว้สักพักพี่น้อง ประมาณสิบนาทีครับปลาน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาพอกันอีกทีนึงครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ได้เวลาแล้วครับประมาณสิบนาทีแล้ว เอามาเอาปลาออกจากน้ำแล้วก็เริ่มคั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามือห่างเลยครับเบิ่งเศษฝุ่นเศษอันนี้นำเด้อพี่น้อง อันที่มันมีเศษขี้ฝุ่นขี้หยัง เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน ครับพี่น้องเราได้ปลาแล้วเราก็เริ่มเริ่มเลยพี่น้องเด้อ เกลือลงเลยพี่น้องครับเริ่มคั่นเลยครับผม เกลือ ผงชูรส น้ำตาลครับ นี่ก็กระเทียมลงเลยพี่น้อง ข้าวครับ เหนียวนะครับ คนเข้ากันเลยพี่น้อง ส้มปลาน้อยนี่เราบ่ต้องคั้นแห้งคือจั่งปลาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ต้องคั้นแห้งคือปลาตัวใหญ่บ่ต้องบีบบ่ต้องนวดคัก เดี๋ยวมันสิเละนะครับ ถ้าเอามันเข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยพี่น้อง นะครับ ไปเรื่อยใจเย็นครับบ่ต้องฟ้าว ให้มันเข้ากัน ซาวให้ปลามันตัวอ่อนครับพี่น้อง กระเทียมตอนใหญ่ก็บีบๆลงไป แต่ว่ามันเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ พอแล้วครับพี่น้อง เข้าเครื่องเรียบร้อยก็พอนะครับ ก็ใส่กระปุกนะครับผม นี่ครับ กระปุกปิดฝานะครับ เคาะเคาะลงช้อนมีช้อนช้อนแตะๆลงครับพี่น้อง หมักไว้ก่อนครับ ประมาณสองสามมื้อสามมื้อก็น่าสิ รู้ผลแล้วครับน่าสิกินได้แล้วครับ นะครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวอีกสองมื้อผมสิมาเปิดเบิ่ง เปิดให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับจะรู้ว่า มันเป็นจั่งใดเนาะมันโอเคบ่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพออีกที่นึงครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ผ่านมาได้สองคืนสามมื้อพอดีครับ สามมื้อสองคืนนะครับผม น้ำใสออกแล้วครับผม ว่านี่ครับมีน้ำใสๆออกนะครับ บ่บูดนะครับผม บ่บูดนะครับตะบูดนี่เป็นฟองนะครับผม วันนี้เรามาแปลงเลยพี่น้องมันสิมาแปลงครับ นี่ครับอุปกรณ์ไอ้เครื่องปรุงที่เราสิแปลงนะแปลงก็กินเลยครับผม มีตะไคร้นะครับตะไคร้ซอยนะครับแล้วก็มี ข้าวคั่วครับผม แล้วก็อันนี้มะเขือคืนครับ ครับ เอาเราเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็ตักปลาลงนะครับ ได้หลายอยู่พี่น้องหอมอยู่ หลายเติบ เอาเอาเครื่องปรุงลงเลยพี่น้องเนี่ยครับ ตะไคร้ต้นหนึ่งครับผม เคี่ยวเครื่องกับอันนี้มันหน่วยใหญ่ใส่เครื่องหน่วยครับ ข้าวคั่วกับซ้อนกุกัวครับผม ใส่อันนี้มันหอมข้าวคั่วมันหอม หอมแห้งอยู่ คนใส่กันเลยพี่น้อง กลิ่นหอมข้าวคั่วออกพี่น้อง กลิ่นหอมข้าวคั่วกลิ่นตะไคร้ออกมาแล้วครับ อืมน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เหนียวคุยนะครับ หักพริกหน่วยใส่ แซ่บขนาด คนมันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข้าวคั่วมันสิจับเป็นก้อน คนให้มันทั่วถึงนะครับ ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เห็นบ่ นะครับ หอม แล้วแล้ว นะครับตักกินได้เลยครับพี่น้อง นะครับ นี่พริกหน่วยเตรียมมาแล้วนะครับ พร้อมกินได้แล้วพี่น้องแต่ว่าแบ่งเด้อครับเวลาที่ตักกินก็แบ่งแบ่งใส่ถ้วย นะครับ กินข้าวนี่บ่ได้เด้อมันสิสูหมด ครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออำลาพระจากพ่อพี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม